ทองสิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งบักม่วงเนาะจ้ะเนาะ บักม่วงแก้วขมิ้น ออกลูกออกหมากแล้วจ้า ไปต้นสูงๆ พุ้นเนาะจ้า พุ้นดอกเต็มอยู่ แล้วก็หมากน้อย มีหมากน้อยเนาะจ้า ต้นนั้นยายทองได้เอาเม็ดมันปลูกได้จ้า เอาในมันปลูก บ่ได้เป็นต้นซื้อมาได้จ้า ยายทองซื้อมากินแล้ว ยายทองก็เอาในมันมาเหน็บไว้ มันก็ใหญ่เนาะจ้า มันแตกต่างกับต้นนี้เพื่อนๆ มึงดูต้นนี้ ยายทองซื้อมาปลูกเนาะจ้า ต้นนี้ ต้นนี้ปลูกก่อนเป็นปี 2 ปีเด้เพื่อนๆ ต้นนี้ปลูกก่อน ปลูกก่อนอยู่ประมาณ 2 ปีจ้ะ ต้นนั้นยายทองค่อยเอาหมากกันมาปลูกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมึงดูความดกของเขาจ้ะ ดู ดกคักบ่เพื่อนๆ ดกคักบ่จ้ะ เนี่ย ดกแท้ดกว่า บัดนี้มึงดูมันลอยเป็น แต่หึงมันลักเป็นมันเพื่อน มึงดู ค้ำคูณบ่ของในสวนยายทองนะ คูณคูณอะไรก็ได้ มึงดู มึงดูจ้ะ หน่วยบักใหญ่ หน่วยบักใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่วยบักใหญ่จ้ะ จักเป็นแต่ยามหึงจนว่าได้เป็นหน่วยใหญ่ปานนี้ ยายทองหัวก็เห็นไหมจ้ะ ยายทองหัวก็เห็นมื้อนี้เด้อจ้ะนี่ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆ เบิ่งแก้วขมิ้นนี่ เขาสิหวานเย็นหวานจ้อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เวลาเขาสุก หวานอร่อยๆ กินกับข้าวก็แล้วจ้ะ นี่คืออันบักม่วงแก้วขมิ้นอยู่ในสวนยายทองเด้อจ้า